เที่ยวมวกเหล็กสระบุรี สอง วัน หนึ่งคืน
ไปสัมผัสธรรมชาติชิลๆที่น้ำตกมวกเหล็ก
ต่อด้วยการชวนเพื่อนไปโดดน้ำที่น้ำตกริมธารเลยอันเนี้ยสนุกสุดมันแน่นอน
บอก
จากนั้นก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินและนั่งชิลรับลมที่บ้านท่าริที่เขาเรียกกันว่านิวซีแลนด์เมืองไทยส่วนของที่พักของเราในวันนี้ชื่อว่า
หรือ ใน
Sleep on Garden ที่นี่เขาเป็นที่พัก pet friendly ที่อยู่ในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกำเงินมาแค่คนละ สาม สี่ ห้า พักได้ ที่สำคัญห้องพักมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะห้องพักทุกหลังเนี่ยเราสามารถเอารถไปจอดใกล้ๆได้เลยค่ะ
และ
เราชอบตรงที่ห้องสำหรับสองคนเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยวหรือว่าเตียงคู่ happy สุดเลยคือห้องน้ำเขาสะอาดมากๆอำนวยความสะดวกมีครบมาแค่กระเป๋าเสื้อผ้าก็พักได้แล้วใครมาเที่ยวมวกเหล็กแล้วไม่รู้จะไปพักที่ไหน
ที่ สิ่ง ครบ ค่ะ
Sleep on Garden คือตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าทั้งสะอาดแล้วก็ปลอดภัย และถ้ามาเป็นแก๊งเพื่อนขอแนะนำห้องนี้เลยค่ะ
และ
ห้องเนี้ยพักได้ถึง สิบ คนเลยนะใดๆคือมีห้องนั่งเล่นและห้องรับประทานอาหารที่แยกออกมาจากห้องนอนเรียกได้ว่าเป็นห้องที่จัดสัดส่วนได้ดีมากๆ
ใด เรียก
ถ้าเราจะเสริมเตียงเพิ่มก็ได้ ส่วนห้องนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ
ได้
แล้วก็พักได้ถึง หก คนเลยกับแก๊งเพื่อนที่มีสมาชิกไม่มาก
เหมาะ
หรือครอบครัวขนาดกำลังดีก็ต้องห้องนี้เลยค่ะ
หรือ
และที่อดอวยยศไม่ได้ก็คืออาหารเช้า คือข้าวต้มเขาอร่อยมากๆ
เขา
ต้องไปลองนะทุกคน และจัดเสิร์ฟแน่นๆ มีพื้นที่ให้นั่งกินแบบนี้เลย ในส่วนของราคาและรายละเอียดเราแนบไว้ให้ตามนี้นะ
ใน
นี่คืออีกหนึ่งที่พักดีๆในมวกเหล็กที่ไม่อยากให้พลาดป้าเจ้าของที่พักใจดีสุดๆเลยค่ะ
คุณ
ก่อนกลับต้องไปมูเตลูที่วัดแขกมวกเหล็กบอกเลยว่าเทพฮินดูที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆทริปมวกเหล็ก
ค่ะ ขอบ จบ
สอง วัน หนึ่งคืนชอบแบบนี้ก็ตามรอยได้เลยนะ
ถ้า